อัสสลามุอะลัยกุมครับ สวัสดีวันศุกร์นะครับ ที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ขณะนี้ก็เป็นเวลา สองทุ่มยี่สิบ นะครับ อ่า เดี๋ยวมาดูถอนไม้ให้ใครบ้างนะครับ อ่ะ พี่ชรินนะครับ นี่พี่ชริน ไม้ตำหนิหกต้น นะครับ ไม้ตำหนิหกต้นนี่ ใครต้องการไม้ตำหนิอ้อไอ ไม้ตำหนิที่เป็นแผลใหญ่อ่ะ เป็นกลมๆใหญ่ๆอ่ะตอนนี้พักก่อนนะครับ ตอนนี้พักก่อนเพราะว่า เนี่ย สองเจ้าเนี่ย มันก็แทบอลีแผลใหญ่มันไม่ค่อยมีใช่ไหมลี มันมันไม่มีเลยครับ มันมันมีตอนแรกบางตัวนึกว่ามีสักยี่สิบต้นหาไปหามา คือรื้อดูมันมีอยู่แค่นี้นะครับ มีอยู่แค่นี้เลยนะ <laughs> ไอ้แผลใหญ่นี่ก็ถ้าไม่ไม่ไม่พลิกให้ดูก็ไม่ไม่รู้อีกนะเนี่ย นะครับ นี่ เนี่ย ดูดิต้นเริ่มเลยนะครับ ไม้ตำหนิเนี่ยเนี่ยเนี่ยแผลใหญ่ <laughs> ได้แค่นี้แหละนะครับ โอ้ย ก็ถือว่าเป็นเป็นเป็นกำไรสุดๆเป็นโบนัสท่านลูกค้าไปแล้วกันนะครับ ก็เป็นแผลใหญ่แหละเป็นเป็นรอยเป็นรูแต่ว่าทุกอย่างมันหายดีเรียบร้อยก็เท่ากับว่าเป็นไม้ตำหนิแล้วกัน เนี่ยใครจะเอาไม้ตำหนิสวยๆใหญ่ๆอลังการแบบเนี้ยโอ้โห หกต้นพันบาท เนี่ยหกต้นพันบาท โอ้แล้วมันใหญ่มากอ่ะแล้วดูเด็ทุกต้นสมบูรณ์มากนะครับนี่ ของพี่ชรินนะครับทุกต้นสมบูรณ์สุดๆนะครับดูรากดิแตกฝอยแบบ แล้วดูใบดิใบนี่ไม่ไม่ใช่ไม้ไม่ใช่ไม้สังกะตายนะดูใบ กินปุ๋ยขี้ไก่กับฮอร์โมนนะดูดิใบมันใบหนาดูดอกดินี่แสงจันทร์ดอกสวยมากอ่ะเนี่ยดูนี่ขนาดฝนฝนนะเนี่ย ดูดิ ต้นนี้เขียวปีเลยดูดิ เนี่ยไม่บอกไม่รู้หรอกว่าเป็นไม้ตำหนิเนี่ยไม้ปกติชัดๆแต่บางโตแบบเออไม่ไม่รู้จะไม่รู้จะมานั่งปิดบังทำไมอ่ะเราเรา ของมันต้องมีอ่ะคือมันไม้อ่ะต้นไม้อ่ะมันต้องมีตำหนิมีริ้วมีรอยอันไหนมันเยอะบางตัวก็ขายเป็นไม้ตำหนิอันไหนมันมีนิดมีหน่อยมีน้อยหรือแทบจะไม่มีเลยบางตัวก็ขายปกติ นะครับนี่ของพี่ชลินไม้ตำหนิหกต้นนะครับนี่โอ้โห ใครจะสั่งสั่งได้เลยนะ ถึงวันอาทิตย์เนี่ยไอ้หกต้นพันค่าส่งร้อยห้าสิบเนี่ยค่าส่งอ่ะสองร้อยกว่า นะครับเนี่ยสวยๆใหญ่ๆเลย ของพี่ลาวันเนี่ยตอลีลาสองต้นโอ้ยสุดยอดต้นนี้นี่รายละเอียดนี่ยิบยิบเลย ต้นนี้ก็สวยมาก นะครับแล้วก็ฮอร์โมนสองขวดนะครับนี่ใครจะเอาฮอร์โมนก็ขวดละร้อยเจ็ดสิบนะ ค่าส่งก็ถ้าสั่งแต่ฮอร์โมนอย่างเดียวก็ค่าส่งห้าสิบบาท นะครับนี่ถ้าไปกับต้นไม้อย่างนี้ไม่คิด นะครับนี่พี่ชลินเลยสั่งไปเออพี่พี่ลาวันเลยสั่งไปสองขวดเลยนะครับเพราะมันไม่มีค่าส่งไงมันไปด้วยกันหมดเลย นะครับ แล้วก็ น้ำมันเหลืองขวดหนึ่งก็ขวดละร้อยเนี่ยขวดละร้อยไม่มีค่าจัดส่งนะครับก็ไปด้วยกันอย่างนี้แหละนะครับบางโตออกค่าจัดส่งให้ สิบขวดแถมสองน้ำมันเขียวหนึ่งขวดก็เนี่ยไม่มีค่าส่งเหมือนกันกับไปด้วยกันอย่างนี้แหละขวดละสี่สิบบาทสิบขวดก็แถมสองเหมือนกัน นะครับนี่ก็ขอบคุณพี่ลาวันมากนะครับ ก็คือพี่ลาวันนี่คือซื้อไม้ไม่ได้เยอะและแยะอะไรก็จะซื้อแบบเนี้ยแล้วก็ซื้อเป็นเซตไอ้นู่นนิดไอ้นี่หน่อยแต่อาทิตย์หนึ่งพี่ลาวันเขาจะซื้อครั้งหนึ่งก็ขอบคุณจริงๆนะรวมๆเดือนหนึ่งก็เยอะนะอืมคืออาทิตย์หนึ่งครั้งหนึ่งสองอาทิตย์ครั้งหนึ่งอาทิตย์หนึ่งบางทีก็มีเบิ้ลสองครั้งอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ขอบคุณท่านลูกค้านี่นี่ไม่ใช่ลูกค้าเจ้าใหม่เลยนะ นี่คือเจ้าเก่าๆที่ซื้อ อันนี้นี่ป้าสุกนี่โอ้โหป้าสุกนี่ยาวนานมากเลย นะครับแล้วก็พี่วันชัยนี่ คือเป็นเป็นพี่ที่ ไม้ใหญ่ ไม้ใหญ่เท่านั้นนะครับไม้ไม้เล็กไม่ไม่ไม่ซื้อนะครับซื้อ ไม้เล็กสุดก็ไซส์สิบเอ็ดนิ้วเนาะ นะครับนี่ นะครับอันนี้ก็ นี่พี่วันชัยบอกว่าจัดราคามาให้หน่อยเอาห้าต้นเนี้ยบางโตก็จัดราคาไปให้เขาเลยสั่ง นะครับเพราะว่าบางโตอ่ะถ้าซื้อแบบยกยกเยอะๆอย่างเงี้ยบางโตลดแหลกแจกแถมบางโตลดแหลกนะครับบางโตลดแหลกบางโตเอามารวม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 กันอ่ะพอมีกำไรนิดกำไรหน่อยบางโตก็เอาแล้วนะครับบางโตไม่คิดเยอะคือบางโตอาศัยว่าเอาเงินมาหมุนเพราะว่าเดี๋ยวเราก็ทำไม้ขึ้นมาใหม่นะครับและแต่ละต้นนี่ นะครับต้องบอกเลยตอลีลานี่ดูรายละเอียดบางโตจะให้เห็นรายละเอียดอันนี้กิ่งมันยังสั้นอยู่นะเพราะมันเพิ่งเสียบใหม่นะครับเพิ่งเสียบได้นะครับแต่เนี่ยดูดิโขด ดูรายละเอียด อันนี้แต่งสองสามครั้งเองนะ นะครับแล้วก็ ไม่ใส่ปุ๋ยเยอะเพื่อให้รากมันเนี่ยเป็นอย่างเงี้ย นะครับแต่ให้ฮอร์โมนนี่ นี่ต้นนี้เป็นไง นี่สวยมากนะครับนี่ นะครับนี่อีกต้นหนึ่งต้นนี้มีสวยมากนี่แตกเป็นกำแพงเศรษฐีอย่างนี้เป็นแผ่นเลยทรัพย์เศรษฐีแล้วก็เป็นกำแพงเศรษฐีด้วยนี่นะครับแล้วก็ต้นนี้อีกเนี่ยครับใหญ่ๆสวยๆนี่แล้วก็นี่เอ่อเหลืองทรัพย์เจริญเบอร์สองนะครับนี่ห้าต้นพี่วันชัยรับไปแล้ว นะครับ ก็ไม้ใหญ่อะไม้ใหญ่เนี่ยเนี่ยอย่างพวกเนี้ยต้นละพันห้าเนี่ยสามต้นสามพันที่บางโตลงขายไว้ถอนมามันใหญ่มากนะดูดิรากเยอะ รากเยอะรากใหญ่เนี่ยถ้าลูกค้าซื้อไปเหอะไม่ผิดหวังนะครับแล้วก็ไม้สมบูรณ์มากนี่พร้อมให้ดอก ดูกิ่งก้านใบเขาสิ โอ้สมบูรณ์จะจัดอ่ะไม่ใช่ไม้ขี้กะโลนะไม่ใช่ไม้แบบจะเป็นจะตายไม่ใช่ไม้แบบต้องมานั่งโอ้ยไปเซ็ตกันแทบเป็นแทบตายลูกค้าไปถึงลงแบบนี้เลยนะเห็นรอยมันไหมนั่นน่ะลงเท่านั้นเลยนะครับลงเท่านั้นเลยหรือใครจะยกขึ้นสูงอีกก็ได้ นะครับ อ้าว โอ้ลืมลงบินเฮียพาสันนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ แล้วของคุณเลเบิล อ่าคุณเลเบิลนี่สี่ต้นนี้ของคุณเลเบิลของพี่เลเบิลมีขาวมีเหลือง นะครับนี่เหลืองอันนี้ขาว อันนี้ขาวหรือเหลืองวะอันนี้ขาว <laughs> นะครับนี่ของพี่เลเบิลนะครับสี่ต้นนะครับนี่ นะครับแล้วของคุณอาร์ตนะพาไปดูยักษ์ดำนะครับคุณอาร์ตนะครับคุณอาร์ตเอายักษ์ดำสี่ต้น ดำปิดปียิ่งตียิ่งกัดดำหมัดหมัดยิ่งกัดยิ่งตีไอ้ที่เห็นเขียวๆคือมันอยู่ในกระถางนะมันอยู่ในดินนะเนี่ย รากธรรมชาตินะครับนี่พอมันโดนแดดมันจะดำปิดปียิ่งตียิ่งกัดดำหมัดหมัดยิ่งกัดยิ่งตีแบบนี้ อันนี้แม่เขาดำนะดำแบบธรรมชาติเลย นะครับ แล้วของป้าสุกของป้าสุกอยู่นี่ห้าต้น นะครับนี่ ไม้ตำหนิ นะครับนี่กว่าจะหารูใหญ่ๆได้นี่ คือจับเลยนะครับตอนแรกนึกว่ามันมีหลายต้นพอไปจับจับเอ้าเราเห็นเราเห็นคือข้างบนเราเราเราดูไปว่ามันรูใหญ่พอไปจับจริงๆมันมีแค่ตรงนั้นแหละเอานิ้วแหย่เข้าไปนี่ไม่ถึงข้อนิ้วเลยนะครับแล้วก็ไม่มีแล้วก็รากทั้งนั้นเลยนะครับก็นั่นแหละก็จะเป็นแบบนี้ครับนี่ขายเป็นไม้ตำหนิไปนี่หกต้น หกต้นหกต้นพันบาทเองนะ ตกต้นละร้อยหกเท่าไหร่ร้อยหกสิบกว่าบาทเองอ่ะโคตรจะถูกเลยแล้วไซส์เอาไปขึ้นกระถางสิบสี่ได้เลย นะครับค่าส่งเอาร้อยห้าสิบเองค่าส่งสองร้อยกว่าบาทนะมึงตัวเอาแค่นั้นแหละ นะครับก็ใครชอบก็ทักทายมาแล้วก็ของเฮียพาสันนะครับเดี๋ยวมึงโตเนี่ยของเฮียพาสันหกต้นนี้ นะครับนี่ของเฮียพาสันนะครับก็สั่งตั้งแต่เมื่อวานแล้วแหละถอนวันนี้แหละนี่ของเฮียพาสัน นะครับชุดสองกับชุดสาม นะครับก็ตอลีลาเนี่ย อ่ะแล้วก็ใครจะสั่งปุ๋ยขี้ไก่มาแล้วเด้อปุ๋ยขี้ไก่มาแล้วเด้อชุดละสามร้อยรวมค่าจัดส่งขนส่งนี่แม็กเพสนะสิบโล นะครับเครื่องปลูกชุดละสองร้อยนะครับรวมค่าจัดส่งขนส่งนี่แม็กเพสนะครับน้ำมันเหลืองน้ำมันเขียวมีนะ แล้วก็กระถางมือสองไซส์หกนิ้วร้อยห้าสิบใบสามร้อยรวมค่าจัดส่งขนส่งนี่เม็ดเพชรไซส์อื่นพักไว้ก่อนนะครับเพราะว่าบางตัวต้องถ่ายต้นไม้นะครับต้องเอาถ่ายต้นไม้จากหกเป็นแปดจากแปดเป็นสิบเอ็ดจากสิบเอ็ดเป็นสิบสี่จากสิบสี่เป็นปี๊บครึ่งปี๊บ มีไซส์เดียวคือไซส์หกนิ้วนะครับ ร้อยห้าสิบใบสามร้อย นะครับอ่ะมานะครับก็มีเท่านี้นะครับก็ กี่นาทีละแปดนาทีนะครับท่านใดสนใจอะไรแบบไหนก็ทักทายมาถังต้นไม้ก็ตรงนี้เลย ไลน์ แอด Little Garden อยู่ข้างล่างนี้มีแอดนำหน้านะครับมีแอดนำหน้านะครับ ก็ใน Facebook ก็อยู่ตรงนี้นะครับ ไลน์ แอด Little Garden นะครับ TikTok ก็แถวนี้ Instagram ก็ข้างหลังนะครับ ก็มีไม้สวยๆเยอะมากนะครับนี่ ตอนนี้บางโตกำลังบ้าเห่อ ทำทรงตกกระถางไว้ มะขามนะเพาะเมล็ดนะ อ่าคือเพาะเมล็ดว่ามันจะได้ความใหญ่ของรากความอะไรของรากนี่รากเต็มกระถางเลยนะ นี่เป็นมะขามนะมะขามเพาะเมล็ดนี่ เข้าลวดไว้นี่ถอดลวดไปแล้วรอบนึงนะปล่อยแล้วกิ่งไม่กลับแล้วนะนี่ อันนี้ยังไม่ได้ตัดแต่งนะปล่อยให้มันใหญ่เลี้ยงให้มันใหญ่ก่อนให้มันมีใบเยอะๆให้ตรงนี้มันใหญ่แล้วแล้วเราค่อยตัดแต่งใครจะเอา นี่ กระถางแปดนิ้วนะรากเต็มนี่ต้องไปเปลี่ยนกระถางแล้วนะนะครับนี่ตอนนี้กำลังกำลังชอบเลยนี่ ทรงตกกระถางนี้ ใครจะเอาทักมานะบางโตขอ สามร้อยเอาค่าส่งมาส่งทั้งกระถางเลยนะไม่ถอนถอนไม่ได้เพราะว่ารากมันอยู่ในนั้นพอไปถึงลูกค้าเลี้ยงก็ พอจะเปลี่ยนกระถางก็แงะไอ้นี้ออกเพราะว่าเข้าลวดไว้ นะครับแล้วก็เขาเรียกอะไรนะ ยกตุ้มยกตุ้ม นะครับหรือไม่ก็เอามีดคมๆตัดกระถางนะครับต้องเปลี่ยนเพราะว่าอย่าให้รากมันสะเทือนตอนนี้ไม้มันกำลังเบ่งตัวมันจะใหญ่ไวคือเลี้ยงไม้เพาะเมล็ดเนี่ยมันจะได้ความใหญ่ได้ความ เอานะมันดีกว่ากิ่งตอนเยอะนะครับถ้าจะจะทำไม้บอนไซแล้วกว่ากว่ามันจะคือถ้าเราไปหาไม้ซากหรือไม้ใหญ่แล้วมาเนี่ยมันจะแบบโอ้นานบางทีเขาทำรากเขาใช้ยาไงแต่นี่ไม่ได้ใช้ยาคือรากธรรมชาติแล้วก็ให้ปุ๋ยขี้ไก่นี่บางตัวจะบอกเลยนะ นี่ปุ๋ยขี้ไก่ ปุ๋ยขี้ไก่กับฮอร์โมนเท่านั้นครับนี่ดูแล้วดูดิความนี่ตอนกลางคืนแล้วเขานอนแล้วใบมันเก็บ นี่สวยต้นละสามร้อยนะครับ นะครับต้นละสามร้อยนะครับสองต้นห้าร้อยนี่มีตรงนี้อีกบางตัวเอามาเอามาไว้ นี่ดูทรง เป็นไงสวยไหม นี่ต้นละสามร้อยสองต้นห้าร้อยสองต้นก็เอาค่าส่งร้อยห้าสิบนะ ค่าส่งแปดสิบส่งทั้งกระถางนะนี่ส่ง อี เอ็ม เอส นี่ดู จัดทรงเรียบร้อยนะครับนี่นี่ตกกระถางต้นนี้ก็สวยนี่ ต้นละสามร้อยสองต้นห้าร้อย นะครับต้นละสามร้อยสองต้นห้าร้อย นะครับค่าส่งก็กระถางละแปดสิบนะครับส่งทั้งกระถาง นะครับปุ๋ยสมบูรณ์แบบนี่ต้นนี้ก็สวยนี่ต้นนี้ทรงนี้ นี่เป็นไงโตชอบแนวนี้มากเลยนี่นี่ตกกระถางตกกระถาง นี่แล้วก็แนวนี้แนวแนวแบบ วิ่งฟืดอย่างนี้เลยนะนี่ นี่สวยมากนะครับ ก็ทำไม้บอนไซแหละนะครับนี่มะขามนะเพาะเมล็ดนะมะขามเพาะเมล็ดนะไม่ใช่เป็นกิ่งชำไม่ใช่อะไรนี่นี่อันนี้ปล่อยกิ่งเดี๋ยวจะเอาตรงนี้เป็นเมน นี่เดี๋ยวเอาตรงนี้เป็นเมนแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวจะดัดไปทางนี้นะครับหรือจะเอาเป็นเมนตรงก็ได้นี่ นะครับนี่ สวยมากนี่ก็ต้นหนึ่งนี่ก็สวยเนี่ยดูดิ สวยมากนี่ ต้นละสามร้อย สองต้นห้าร้อยเอาค่าส่งกระถางละแปดสิบ สองกระถางก็ร้อยห้าสิบนะครับนี่ นี่ก็สวย นะครับต้นละสามร้อยสองต้นห้าร้อยมีตกกระถางตกกระถางบางโตชอบ นะครับนี่สวยมาก นี่ โอ้ยต้นนี้ไม่ขายสิต้นนี้มึงโตจะ นี่ดูดินี่มึงโตถอดลวดมารอบนึงแล้วแล้วเข้าลวดรอบใหม่ นี่เดี๋ยวไปหากระถางบอนไซสวยๆมาใส่เนี่ยเป๊ะเลยนี่ ตรงนี้สวยมากนะครับ ต้นนี้ไม่ขายนะต้นนี้ไม่ขายบางตัวจะทำทำเองมันมีตรงนู้นอีกสามสี่ต้นนะครับเนี่ยทำเก็บเก็บไว้ นี่ ก็สวยดีครับบางโตชอบแนวเนี้ยชอบไม้บอนไซชอบอะไรที่มันเป็นเอกลักษณ์ นะครับก็ทรงเปิดหน้าไม้เปิดอะไรเห็นไหมอันนี้เขาเรียกอะไรตอลีลานะตอลีลา นะครับอ่านี่มาชมพูซัดเจริญต้นนี้ ใหญ่โตสวยงามกระถางสี่ปี๊บมันต้องเป็นสองพันแหละบางโตขอพันห้า ค่าส่งร้อยหนึ่ง นะครับขาวต้นนั้นใหญ่มาก นะครับเนี่ย นี่กระถางมังกรทองเนี่ย กระไม้ที่จะขึ้นกระถางมังกรทองมันต้องแจ๋วอะนะครับนี่ขาวต้นนี้นี่ ก็ต้นละพันห้า ค่าส่งก็ เท่าไหร่หนึ่งร้อย นะครับแล้วก็ลูกไม้ตัวนี้ต้นละพันห้าค่าส่งหนึ่งร้อยชมพูบานเย็นตัวนี้ค่าส่งต้นละพันห้าค่าส่งหนึ่งร้อยอันนี้ก็ต้นละพันห้าค่าส่งหนึ่งร้อยนะครับ นู่นขาวนู้นก็สวย เนี่ย สามต้นไหนวะที่บางโตจะขายนู่นนู่นนู่นอีกต้นหนึ่งต้นละพันห้าค่าส่งหนึ่งร้อย สวยใหญ่อลังการนะครับนี่ นี่ ต้นเนี้ยสวยมากเลยนะเนี่ย สวยใหญ่อลังการเนี่ยดูดิ เนี่ย ใครจะเอาเนี่ยสามต้นสามพันค่าส่งสามร้อยเอามาให้บางโตมา แคปหน้าจอมาเลยนะครับบางโตไม่ได้ลงเลขหรอกเนี่ยสวยมากมันใหญ่ นะครับเนี่ยนะครับแล้วก็มีตรงนู้นอีก เออสามต้นสามพัน ค่าส่งมาสามร้อย นี่นี่ก็ใหญ่ นี่ก็ใหญ่ใหญ่มากนี่ใหญ่โคตรนี่ก็ใหญ่ นะครับไม้บางโตต้นใหญ่ถอนมาแล้วใหญ่เลยนี่นี่นี่ เพราะทุกต้นอ่ะมันขึ้นตรงเนี้ยมาแค่ครึ่งเดียวนะครับอันนี้ก็สวย นี่ใหญ่นี่ใหญ่จริงอันนี้เนี่ยใหญ่เท่าไอ้ต้นที่ของพี่วันชัยเลยเนี่ย นะครับแต่มันเป็นแดงพญาเพิ่มทรัพย์อยู่ตรงนี้แล้วก็เป็นเหลืองทรัพย์เจริญเบอร์สองนี่โขดก็โคตรใหญ่เลยอันนี้มันจะกิ่งสั้นหน่อยแต่ทรงมันสวยนี่ นี่ นะครับชอบต้นไหนก็แคปหน้าจอมาไอ้สามต้นนี้บางตัวก็ขอแค่สามพันเนี่ยอันนี้มีสองสีนะเป็นห่อซับกับตัวนี้ เนี่ยสามต้นนี้บางตัวก็ขอแค่สามพันต้นเดียวก็พันห้าค่าส่งร้อย นะครับนี่ ไม้สวยไม้ใหญ่ขาวนี้ก็เหมือนกันดอกกำลังจะมานี่ก็ขอพันห้าค่าส่งร้อยหนึ่ง นะครับสามต้นสามพัน ค่าส่งก็ สามร้อยนะครับก็ เยอะแยะตะแปะไก่นี่ไม้ไม้ตำหนิไม้ตำหนิ นะครับไม้ตำหนิหกต้น โอ้ไม่ต้องกลัวนะครับบางโตคัด ไม่ไม่จะเอาไม้กระจอกจะตายไปให้ไม้ทุกต้นแม่งเป๊ะทุกต้นแค่มีรอยนิดรอยหน่อยเนี่ยเนี่ยรอยแค่อย่างนี้แหละเนี่ยเนี่ย เนี่ยนะครับก็เห็นเห็นกันอยู่ลูกค้า รบกวนถ้าลูกค้าที่รับไม้ตำหนิไปแล้วนะครับ ก็ถ้าถ้าถ้าพอที่จะมีเวลาว่างก็ถ้ามันโอเคมันอะไรก็ลงคลิปบอกหน่อยนะครับสนับสนุนบางโตหน่อยกดถูกใจกดแชร์กดติดตามให้บางโตหน่อยนะครับคอมเมนต์บอกใต้คลิปว่าเออมันมันดีไหมมันใช้ได้ไหมเออมันจะได้แบบเป็น ลูกค้าเจ้าใหม่มาจะได้แบบเออเป็นเป็นแบบเขาเรียกอะไรอ่ะเป็นช่วยตัดช่วยช่วยในการตัดสินใจได้ว่าจะจะสนับสนุนบางโตไหม นะครับรบกวนท่านลูกค้านะครับคอมเมนต์บอกใต้คลิปใต้โพสต์ใต้อะไรใน YouTube Facebook TikTok Instagram อ่ะ คอมเมนต์บอกนิดนึงนะครับลงโพสต์ลงอะไรแล้วก็ แท็กบังโตก็ได้แล้วก็แชร์ แชร์โปรไฟล์อ่ะแชร์คลิปบังโตใน Facebook หน่อยก็ได้ นะครับช่วยบังโตหน่อยเหอะนะครับเพราะว่าบังโตอ่ะก็ต้องบอกแหละว่าเนี่ยไม้มัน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 มีตำหนิเยอะอ่ะนะครับบังโตก็บอกเลยอ่ะบางบางโตจมทุนอ่ะเพราะว่า บังโตก็ทำเต็มที่อ่ะนะแต่ทำต้นไม้มันก็ต้องอย่างนี้แหละนะครับมันก็มีรอยบังโตทำอย่างเงี้ยปีละครั้งอ่ะพอถึงเวลาบังโตก็เอาตังเออเอาเอาต้นไม้มานำเสนอเพื่อจะเอาตังไปหมุนต่อบังโตก็ทำปีละครั้งแบบนี้ก็ทำมาทุกปีอยู่แล้วทำมาสามสามสองสามปีแล้วเนาะ นี่ เนี่ยรอยแค่นี้เอง นะครับไม่บอกไม่รู้หรอกเนี่ยเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเนี่ยรากเนี่ยมันเป็นรอยใช่ไหมรากมันปิดหมดแล้วเนี่ย เนี่ยแล้วพอเราพอเราขึ้นเลี้ยงเราก็เลี้ยงด้านนี้ไม่มีใครรู้หรอกครับเนี่ยอันเนี้ยเป็นรอยแค่นี้ เนี่ย เนี่ยเนี่ยเราขึ้นแค่เราขึ้นด้านเนี้ยโชว์เนี่ยใครมันจะรู้เนี่ยดูดิ สมบูรณ์มากนะครับรากสวยรากเยอะ เนี่ยต้นนี้อ่ะเดี๋ยวบอกเลยต้นนี้เป็นรอยตรงนี้นี่เห็นไหมเป็นรอยตรงนี้ใช่ไหมเนี่ย เราขึ้นเลี้ยงเราก็ขึ้นเลี้ยงด้านนี้เอาด้านนี้เป็นหน้าไม้ไม้ทุกต้นมันมีรอยหมดแหละครับมันมีมากมันมีน้อยแต่คือรอยมันมากหน่อยบางตัวก็ขายเป็นไม้ตำหนิไป ดูดิใหญ่ขนาดนี้เอาไปขึ้นกระถางปี๊บมีต้นไหนว่ามึงโตเอาไปลองขึ้นอ่ะไปไหนแล้วก็ไม่รู้ไม่ใช่เอาไปแล้วเหรอ มึงโตเอาไปลองขึ้นอยู่ไหนวะ หรือว่ายังอ๋อมันมันไม่ใช่เป็นไม้ตำหนิมันเป็นไม้ธรรมดา มันเป็นไม้ต้นไหนอ่ะ เอาไปอยู่ตรงไหนแล้วก็ไม่รู้เดี๋ยวพรุ่งนี้บางโตจะคัดไม้ต้นใหญ่ๆขึ้นกระถางปี๊บให้ดูว่าพอขึ้นกระถางปี๊บมันใหญ่ขนาดไหนนะครับใครจะเอาไม้ตำหนิเอาไปก่อนเลยนะหกต้นพันค่าส่งร้อยห้าสิบเท่านั้น นะครับเนี่ย นะครับหกต้นพันค่าส่งร้อยห้าสิบเท่านั้น สวยๆใหญ่ๆนะครับแล้วก็อันนี้ก็เป็นพวกแบบเป๊ะๆหน่อยนะครับนี่ เป๊ะๆเลยนะครับก็ยังมีอยู่ตรงนี้นะครับสามต้นพันค่าส่งหนึ่งร้อยนะครับก็เนี่ยดูดิดูดอก ดูดอกเนี่ยต้นนี้ห้าสิบเอ็ดนะครับสีขาวนี่ต้นที่สี่สิบเอ็ดขาวแดงอันนี้มันมีสามอย่างเนาะ ขาวแดงแล้วก็ม่วงดำนะครับเนี่ย ทุกต้นสมบูรณ์มากสมบูรณ์จัดสมบูรณ์สุดๆนะครับอุ้ยอันนี้เดี๋ยวนะครับแป๊บหนึ่ง ต้นที่ห้าสิบแปดนี่ ห่อซับอ๋อห่อซับเหลืองซับเจริญแล้วก็อะไรตรงนี้อีกข้างๆเนี้ยอ๋อมันเป็นสามกิ่งสี่กิ่ง นะครับสี่สีแหละแต่ห่อซับมันจัดแจ้งกว่าบางตัวก็นึกว่ามันมีสีเดียวเนี่ย สวยมากนะครับเนี่ยสามต้นพันค่าส่งหนึ่งร้อยนี่สวยมากนะครับเป็นไม้ที่เป๊ะมาก นะครับ นี่ก็เหมือนกันนี่ก็สวย นี่ก็สวยนี่ดูดิ ซับสวยนะครับสามต้นพันค่าส่งหนึ่งร้อยนี่ตอญี่ปุ่นทรงสูง อันนี้เสียบสีอ้อคุณย้าคุณย้าบอกให้หาตอญี่ปุ่นทรงสูง ลืม นี่ เอาต้นนี้ไหม ต้นนี้สวยใหญ่เนี่ยขอห้าร้อย เอาไปเลยนะครับนี่นี่ก็เนี่ยใครจะเอานี่ขอห้าร้อย ค่าส่งร้อยหนึ่งเต็มกระถางปี๊บดูโขดดิ ค่าส่งขอร้อยหนึ่งนะ <laughs> โอ้โหต้นแม่งโคตรใหญ่เลยนี่ห้าร้อยค่าส่งออกมาร้อยหนึ่งนี่ก็เหมือนกันนี่เสียบหนึ่งสองสามสี่ สองอันนี้เสียบห้าเว้ย ห้าเนี่ยใหญ่มากเต็มกระถางปี๊บนี่ เสียบสามหรอเสียบสามหรอ มันไม่ค่อยมีนะคุณยานนะ ไม่ค่อยมีหรอกมีเสียบเดียวแล้วแตกพุ่มอย่างเงี้ย เสียบสอง นะครับไม่มีไม่มีนะครับไม่มีไม่มีจริงก็มีอันนี้เป็น <laughs> อันนี้เป็นหน้าวังที่มันแตกอย่างเงี้ยนี่เป็นแดงอุดมทรัพย์นี่ อ่านี่ ยักษ์ใหญ่ยักษ์ใหญ่ นี่ ใครจะเอาต้นนี้เพิ่งเสียบได้นะเป็นแดงอุดมทรัพย์นะนี่เอาออกกิ่งของตอไม่เอาไว้ นี่ สูงปรี๊ดเลย นะครับใครจะเอาขอเจ็ดร้อยนะครับอยู่กระถางสิบหกนะ ใครจะเอาขอเจ็ดร้อย ขอหกร้อยก็พอขอหกร้อยเอาค่าส่งมาร้อยหนึ่ง ต้นมันสูงใหญ่นะครับเอาค่าส่งมาร้อยหนึ่งเนี่ยนะครับแดงอุดมทรัพย์เป็นตอยักษ์ <laughs> สวยดีนะครับโตชอบแนวนี้แนวยักษ์ใหญ่ นะครับก็ อ่าไม้ตอลีลาที่มึงโตลงขายไว้ก็ยังมีชุดที่หนึ่งนี่ ชุดที่สี่ นะถอนออกมาแล้วใหญ่แบบนั้นน่ะ ชุดที่ห้านะครับไม่ต้องกลัวว่ามันจะเล็กนะครับไม่ต้องกลัวเลยนะครับว่ามันจะเล็กมันใหญ่ นะครับนี่ยังอยู่นะใครรับสามชุดเนี้ย เท่าไหร่อ่ะ ห้าสามสิบห้าเออใครรับสามชุดเนี้ยบางโตส่งฟรี นะครับแล้วก็ตอลีลาเล่นลากเนี่ยยี่สิบหนึ่งถึงสี่สิบนี่ก็ยังอยู่นะครับมีอีกหลายต้นเนี่ยมีสิบสองต้นเนี่ยใครจะเหมาสิบสองต้นนี้บางโตขอสี่พัน นะครับสี่พันเอาค่าส่งมาสี่ร้อย นะครับใช่ไหมเฮ้ยเอาค่าส่งมาเอาค่าส่งมาแค่ โอ้โหแม่งเยอะเว้ย เอาค่าส่งมาสามร้อยเอาค่าส่งมาสามร้อย อืมเอาค่าส่งมาให้บางโตสามร้อยแล้วกัน ต้นมันใหญ่ต้นมันใหญ่ค่าส่งมันต้องมีห้าหกร้อยเนี่ย นะครับขอสี่พันจริงๆมันสี่พันแปดนะเนี่ย นะครับนี่สี่พันลดไปเลยแปดร้อย นะครับลดไปเลยแปดร้อยแล้วลดค่าส่งไปอีกสองร้อย คุ้มแสนจะคุ้ม บางโตไม่ได้ขายของแพงบางโตขายของแค่มันพอให้มันอยู่ได้แล้วก็เนี่ยไม้ไม้รากแก้วอยู่ตรงนู้นนะครับก็นั่นน่ะสี่พันห้า ค่าส่งเอามาสามร้อยนะครับใครจะเอาเป็นต้นเดียวก็พันห้าข้างหน้าก็ต้นละพันไอ้สามต้นนี้ใครจะเอาแค่สามต้นนี้ก็สามพันห้าค่าส่งสามร้อยไอ้ข้างหน้าก็ต้นละพันสองต้นนั้นก็ขอพันห้า แค่นั้นขอแค่นั้นพอ นะครับแล้วก็นี่ไม้ใหญ่ๆ สวยไหม อืม นี่ห้าร้อย หน้าวังห้าร้อย ห้าร้อย ห้าร้อยอ่าใครจะเอาทักมา กี่ต้นเนี่ยหนึ่งสอง ขายแม่งเข้าไป นี่ใครจะเอาทักมาหน้าวังต้นละห้าร้อยค่าส่งก็ เอามาหกสิบนะครับค่าส่งเกินอยู่แล้วไปเหอะนะครับนี่พันใหญ่มากนี่ดู นี่ รากรากลีลาสวยไหมไม้เล่นราก โอ้โหสวยจัด สวยมากนะครับนี่ดูนี่ดูใบ นะครับเดี๋ยวดูดอกนี่รากลีลาต้นนี้สวยมากนี่ ดูดิเนี่ย เนี่ยเห็นไหมเนี่ยเนี่ยตอลีลาที่ขึ้นทำเนี่ยสวยไหม เนี่ยขึ้นทำเรียบร้อยเนี่ยแต่งเรียบร้อยสวยมากเนี่ยเนี่ยใครจะเอาต้นนี้ก็ อันนี้น่าจะเป็น เดี๋ยวนะครับบางตัวดูไปอ๋อเหลืองทรัพย์เจริญนะครับนี่ ใครจะเอาก็ขอห้าร้อยค่าส่งก็หกสิบนี่เนี่ยดูดิแต่งเรียบร้อยแล้วนะครับเป๊ะนะครับนี่อยู่กระถางสิบสี่ เนี่ยพอขึ้นสิบสี่เนี่ยขึ้นสิบสี่เห็นไหมขึ้นแล้วเต็มนะครับเนี่ย มันแน่นสิบเอ็ดไงพอมาขึ้นสิบสี่ขึ้นแล้วเต็มเนี่ยอันนี้ทำตั้ง สองสามอาทิตย์แล้วเนาะ นะครับก็รากเริ่มเขียวเนี่ยขอห้าร้อยค่าส่งก็หกสิบ ใครจะเอาทักมาก็สำหรับวันนี้ก็มีมานำเสนอเท่านี้นะครับสวยๆงามๆอลามตานะครับ ชวนชมบังโตเลี้ยงง่ายตายยากครับชวนชมบังโตสวยจริงสวยทนสวยนานนะครับก็ ฝากกดถูกใจกดแชร์กดติดตามใน YouTube Facebook TikTok Instagram ให้บังโตด้วยนะครับบังโตจะได้เลื่อนอันดับการมองเห็น วันนี้ตอนกลางวันก็ไม่ได้ลงคลิปนะช่วงบ่ายเพราะว่าไปเอา ไปเอาปุ๋ยขี้ไก่ที่พี่แหลมแล้วก็ไปไปไป ทวงถามว่า มะขาม ได้หรือยังพี่แหลมก็บอกได้แล้วนี่ไงนะครับก็ตอนแรกไปรอบแรกอ่ะมันเข้าลวดไว้รอบที่หนึ่ง นะครับแล้วก็ เพราะว่าพวกนี้มันจะเข้าลวดนานไม่ได้เดี๋ยวมันอมลวดพอมันอมลวดแล้วไม้มันเสียเนื้อไม้มันจะเสียก็ต้องถอดลวด แล้วก็เนี่ยคือเข้าลวดรอบที่สอง เนี่ย นะครับก็ได้ทรงละนะครับได้ทรงเนี่ยเนี่ยต้นละสามร้อยสองต้นห้าร้อยค่าส่งก็ต้นละแปดสิบสองต้นก็ค่าส่งร้อยห้าสิบส่งไปทั้งกระถางนะไม่ถอนเพราะเดี๋ยวเดี๋ยวไม้เดี๋ยวไม้มันสะดุดนะครับเอาไปถึงก็จะเปลี่ยนกระถางจะอะไรก็เอามีดตัดเลยนะครับแล้วไปลงกระถางใหม่หรือไม่ก็ยกตุ้มมัน นี่เอาอันนี้ออกก่อนนะเพราะว่าเข้าลวดไว้ นะครับเพราะว่าบางโตชอบไม้แนวนี้นะครับนี่เพาะเมล็ดนะครับเพราะนั้นไม้มันจะใหญ่ไวแล้วก็ผิวพรรณมันจะสวย นะครับเพราะว่าบางโตชอบเลี้ยงไม้ที่มันอย่างเงี้ย นะครับก็ ก็ทำทรงจบไว้เลยแหละเนี่ยแล้วรอมันใหญ่อย่างเดียวนะครับข้ามขั้นตอนเลยแหละเพราะว่าบางโตก็อายุป่านนี้แล้วจะมานั่งทีละเล็กทีละน้อยกว่ามันจะได้เข้าทรงกว่าจะได้ทรงมันปาเข้าไปห้าปีบางทีบางโตตายก่อนบางโตก็ทำทรงจบให้มันได้ไว้เลยว่าต้นนี้เป็นแนวนี้เนี่ย ลูกค้าไปถึงก็ตัดนี่ นี่ นี่ตัดนี่นะครับแต่ตอนนี้เอาไว้ก่อนนะให้เขาแบบเนี่ย ใบเขียวๆใหญ่ๆเงี้ยเขาจะหาอาหารเก่งมันจะใหญ่ไวถ้าตัดเนี่ยมันจะใหญ่ช้า เพราะว่ามันหามันใบมันถูกตัดทิ้งไง นี่เลี้ยงสักหน่อยก็ตัดนี่นี่นี่ ทำไม่เรียบร้อยแล้วนี่ก็ตัดนี่ นี่นี่ตัดนี่นี่นี่เนี่ยรอยตัดทีนึงแล้วเห็นไหม เนี่ยตัดนี่อันนี้ก็ตัด ตัดไหนวะอันนี้อ่าอันนี้จะตัดนี่ก็ได้หรือตัดนี่ก็ได้เนี่ยเนี่ยเห็นแล้ว นะครับคือทำทรงไว้แล้วนะครับมันทำทรงจบเลยอะไรเนี่ยทำทรงจบเลี้ยงให้ใหญ่อย่างเดียวแล้วก็เข้าทรงแล้วก็เนี่ยมันก็จะแตกผู้ผู้ผู้เราเราจะวางตำแหน่งไว้แล้ว นะครับก็จะได้ประมาณนี้ตกกระถางสวยๆไปหากระถางเซรามิกกระถางบอนไซสวยๆก้นลึกพวกตกกระถางต้องก้นลึกนะไม่งั้นมันไม่พอเห็นไหมเพราะมันเตี้ยกว่าเตี้ยกว่ากระถางเยอะต้องไปหากระถางก้นลึก นะครับวางให้มันได้ทรงสง่านะครับค้ำหน่อยอะไรหน่อยนะครับ ก็ก็มะขามอ่ะไม้มงคลก็ปลูกแล้วก็จะมีคนเกรงขาม อ่าแล้วก็เป็นที่เชิดหน้าชูตาแล้วก็เป็นไม้มงคล นะครับมะยมบางตัวยังหาไม่ได้เลยทำไม่ค่อยได้ นะครับก็หามะยมอยู่ก็บอกพี่แหลมเพราะพี่แหลมเขาขาหาไม้บอนไซอยู่แล้วเขาแนวนั้นอยู่แล้วบอกว่า อยากได้มะยมสักสิบต้นอ่ะทำทรงแบบเนี้ยพี่แหลมก็บอกโอ้โหอะไรก็ไม่ทำทำมะยมคือมะยมมันเข้าลวดยาก แล้วก็ดัดนานพอดัดไม่ดีมันผิวมันเสียนะครับมะยมมันจะมีข้อจำกัดเยอะแต่ว่าไม่มีอะไรไม่มีอะไรเกินฝีมือมนุษย์หรอกมนุษย์ทำได้นั่นแหละนะครับแต่ว่ามันจะช้าหน่อยแค่นั้นเองสำหรับวันนี้ก็ มีมานำเสนอเท่านี้นะครับวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ